บ้านมือสองสุดคุ้ม พร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบ ราคาดีเหมือนได้บ้านใหม่ จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาชมบ้านมือสองนะคะ ซึ่งเป็นบ้านมือสองที่เราคัดสรรมาอย่างดีค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าซื้อนะคะ ก็คือราคาคุ้มมากๆเลยค่ะ ในราคาเพียง 6.9 ล้านบาทค่ะ ที่ได้ทั้งที่ดิน ได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวนะคะ แล้วก็ได้ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า เรียกได้ว่าซื้อปุ๊บอยู่ปั๊บนั่นเองค่ะ
โดยบ้านมือสองในวันนี้นะคะตั้งอยู่ที่โครงการบ้านแสนสราญนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจะห่างจากสนามบินเพียง 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะ สามารถเดินทางบนถนนเชียงใหม่หางดงนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาถนนรอบเมืองเชียงใหม่ได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณพื้นที่หน้าบ้านที่เราจะพามารีวิวกันแล้วนะคะ โดยบ้านในวันนี้นะคะ เป็นบ้านของโครงการแสนสราญนะคะ ซึ่งบ้านในวันนี้นะคะ ก็ทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ในพื้นที่โซนด้านหน้าของสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ บ้านในวันนี้นะคะ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตนะคะ ก็คือจะไม่มีสายไฟฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาสายไฟนะคะ แล้วก็เครื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ ลงใต้ดินหมดเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็บ้านในวันนี้นะคะ มีขนาดที่ดินอยู่ที่ 75 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 250 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยทางโครงการมันให้มาอยู่ที่ 230 นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ 2 ห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ และยังมาพร้อมกับระเบียงขนาดใหญ่ที่เอาไว้ปาร์ตี้สังสรรค์อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี 1 ห้องครัวไทยนะคะ แล้วก็ 1 ห้องครัวฝรั่งนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยในส่วนของพื้นที่จอดรถที่จอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ จะเป็นยังไงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ และอยากจะบอกว่าบ้านในวันนี้นะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบป้องกันการขโมยนะคะของบอสนะคะ ระบบไซเรนนะคะ ระบบ motion sensor นะคะ 2 จุดของภายในบ้านค่ะ และยังมีในส่วนของ smoke detector นะคะ 1 จุดในส่วนของครัวยุโรปนะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบแผงควบคุมนะคะ ด้วยมือถือนะคะ ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยค่ะ ที่มาพร้อมด้วยกล้องวงจรปิดอีก 4 ตัวค่ะ ที่สามารถควบคุมผ่านเซิร์ฟเวอร์นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เรียกได้ว่าปลอดภัยในการอยู่อาศัยแน่นอนค่ะ โดยทางเจ้าของเดิมแห่งนี้นะคะ เขาก็มีการเลือกระบบนะคะ รักษาความปลอดภัยเนี่ยที่เป็นของบอสนะคะ ที่นำเข้าจากเยอรมันค่ะ ซึ่งเขานะคะก็เปลี่ยนจากตัวโครงการเนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยเขาให้เป็นของจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะมีความเสถียรที่มากกว่าค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันค่ะ ข้างในบ้านว่าจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ อยากจะบอกว่าทางเจ้าของเดิมนะคะ เขาก็มาคุมงานนะคะ ควบคู่ไปกับผู้ควบคุมงานโครงสร้างนั่นเองค่ะทำให้บ้านนะคะออกมาค่อนข้างจะเนียบค่ะ โดยบ้านในวันนี้นะคะ เขาก็มีการลงเสาเข็มนะคะ แล้วก็ไม่มีการต่อเติมใดๆนะคะทำให้ตัวบ้านนะคะไม่หมดปัญหาในเรื่องของปัญหาในภายหลังที่จะมีการร้าวหรือการทรุดต่างๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคุ้มค่าเบื้องต้นที่เราบอกไปแล้วนะคะแต่นี่นะคะก็ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าภายในนะคะยังมีความคุ้มค่าอีกเพียบเลยค่ะท่านผู้ชมคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าภายในนะคะจะมียังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันก่อนนะคะ และพื้นที่แรกเลยนะคะ ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะนั่นคือเป็นพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง2คันที่มาพร้อมกับตัวรั้วนะคะ เป็นรั้วอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีประตูที่เปิดเอาไว้ด้านข้างนะคะทำให้สะดวกสบายในการใช้งานของผู้อยู่อาศัยค่ะ ไม่ต้องเปิดประตูรั้วก็ยังได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของบริเวณพื้นที่ด้านข้างด้วยค่ะต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูบริเวณพื้นที่ในบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะแต่อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ สามารถเข้าบ้านได้ถึง2ทางเลยค่ะ เราจะเข้าบริเวณพื้นที่ด้านหน้ากันค่ะ ตามเลยค่ะ อยากจะบอกว่าสีผนังของบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ทาสีขาวนะคะ ก็จะใช้เป็นสีเทาอ่อนหรือสีเทาเข้มนะคะ เพื่อป้องกันการเปื้อนได้ง่ายนั่นเองค่ะ ส่วนเฟรมประตูนะคะ ก็จะเป็นเฟรมประตูของ UPVC นะคะ ที่สามารถป้องกันเสียงรบกวนได้ค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ที่ป้องกัน UV ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็เข้ามาพื้นที่แรกเลยนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เหมือนโถงรองเท้าแบบญี่ปุ่นนะคะ ที่ทางเจ้าของบ้านนะคะ ได้มีการออกแบบเพิ่มเติมเอาไว้ให้นั่นเองค่ะนี่ค่ะทำให้สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยค่ะ และพื้นที่ถัดไปนะคะ ที่จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ นั่นคือบริเวณพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าพื้นที่โถงรับแขกตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ สิ่งที่สังเกตได้เลยนะคะ คือความกว้างขวางนะคะโปร่งโล่งสบายค่ะ เพราะว่าเพดานนะคะ จากพื้นถึงระยะฝ้าเพดานนะคะ สูงถึง 3.50 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ของแถมเลยนะคะ ที่ท่านผู้ชมจะได้ไปเลยนะคะ นั่นคือโซฟาตัวนี้เลยค่ะโซฟาตัวนี้นะคะจะมีความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ พร้อมด้วยทีวีนะคะ ขนาด 55 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีเซิร์ฟเวอร์ทั้งระบบของภายในบ้านอีกด้วยค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ กับห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับในส่วนของ ตู้ในส่วนของการ built-in เป็นห้องเก็บของนะคะ ที่ปิดเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะทำให้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะ และอยากจะบอกว่าสีผนังนะคะของภายในบ้านนะคะ แล้วก็ภายนอกบ้านนะคะ ก็จะใช้ระบบ skim coat นะคะทำให้ไม่มีการติดวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เกิดคราบนั่นเองค่ะ เดินถัดมาจากบริเวณพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ก็ที่จะอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ โต๊ะทานอาหารตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถรองรับได้ 6-8 ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่โต๊ะทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อไปยังพื้นที่เคาน์เตอร์บาร์นะคะ และพื้นที่เคาน์เตอร์บาร์นะคะเชื่อมต่อไปยังเคาน์เตอร์ครัวค่ะ สิ่งที่สังเกตได้เลยนะคะ คือภายในบ้านนี้นะคะ จะเป็นการออกแบบเป็น open plan นะคะทำให้ตัวภายในบ้านนะคะดูโปร่งโล่งสบายนะคะ แถมตรงนี้นะคะ สามารถยังรองรับครอบครัวขนาดกลางไปถึงครอบครัวขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ ซึ่งของแถมนะคะที่ท่านผู้ชมจะได้รับเลยนะคะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ นั่นคือตู้เย็นขนาด 18.4 คิวนะคะ ที่ดูดควันนะคะ เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ตู้ built-in อีกด้วยค่ะ เดินออกมาจากครัวฝรั่งนะคะ คือบริเวณพื้นที่หลังบ้านตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวไทยนะคะ ที่ทางเจ้าของเดิมนะคะ ก็มีการ built-in เป็นตู้เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยเตาแก๊ส แล้วก็ที่ดูดควันอีกด้วยค่ะ และอีกอย่างนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำเป็นโซนซักล้างก็ยังได้ค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ไปต่อกับพื้นที่ข้างหลังเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของเดิมนะคะ ก็ทำเป็นพื้นที่โซนพักผ่อนแบบ outdoor นะคะ ที่รายล้อมไปด้วยสวน 180 องศาแบบนี้เลยค่ะ โดยสวนตรงนี้นะคะ ก็ทางเจ้าของเดิมนะคะ ก็ให้ไปเลยค่ะ ในมูลค่าแสนกว่าบาทเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะ และก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบริเวณพื้นที่ชั้น 2 ค่ะ อยากจะบอกว่าชั้น1นะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ เอาไว้รับแขกนะคะ แล้วก็มีห้องนอนของผู้สูงอายุด้วยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีแผงควบคุมนะคะ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะ โดยชั้นล่างนะคะ ก็อยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ ที่เชื่อมต่อกับประตูหน้าบ้านค่ะ เวลาที่แก๊ปนะคะมาส่งของนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเครื่องนะคะ ในการอินเตอร์คอมนะคะ ในการพูดคุยได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูบริเวณพื้นที่ในบ้านกันค่ะ นั่นคือห้องน้ำค่ะ ตามเลยค่ะ และห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็สามารถเอาไว้ใช้รับแขกนะคะ หรือจะใช้ในส่วนของห้องผู้สูงอายุก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานของคอตโต้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ ราวจับของผู้สูงอายุนะคะ ที่มีความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองค่ะ และห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่เราพามาชมนะคะ นั่นคือห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ บริเวณพื้นที่ชั้น1ตรงนี้เลยค่ะ ภายในห้องนะคะเข้ามานะคะก็จะเจอ2โซนค่ะ โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวแต่งหน้าต่างๆนะคะ โซนที่2นะคะ คือโซนพักผ่อนสำหรับในส่วนของห้องนอนค่ะ นี่เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในห้องนะคะ กว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งจะได้ของแถมไปเลยนะคะ นั่นก็คือเตียงขนาด 6 ฟุตเลยค่ะ แล้วก็ภายในห้องนะคะ เขายังมีการ built-in ตู้นะคะ ที่แนบไปกับตัวผนังเลยค่ะทำให้ภายในห้องนะคะ กว้างขวางค่ะ ไม่เกะกะในส่วนของตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณพื้นที่ชั้น 2 นะคะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมสังเกตได้เลยนะคะ นั่นก็คือตรงโถงบันไดตรงนี้เลยค่ะ ที่มีความสูงมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่มาพร้อมกับหน้าต่างบานสูงนะคะทำให้แสงนะคะเข้ามาในพื้นที่นะคะทำให้พื้นที่ไม่มืด และยังมีความปลอดภัยสำหรับผู้อยู่อาศัยอีกด้วยค่ะ และขึ้นมาบริเวณพื้นที่ชั้น 2 นะคะ พื้นที่แรกที่จะเจอเลยนะคะ คือโถงตรงนี้เลยค่ะ โดยทางเจ้าของเดิมนะคะ ก็ได้ทำเป็นพื้นที่โซนห้องพักนั่นเองค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าภายด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเปิดออกไปนะคะ สามารถที่จะ maintenance งานระบบต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ที่มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ และพื้นที่โซนที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ กับโซนห้องพักนั่นคือห้อง Master Bedroom ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพาไปชมนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีแผงควบคุมนะคะถึง 2 ที่เลยค่ะ ที่แรกนะคะก็คือบริเวณพื้นที่ชั้นล่างนะคะ แล้วก็ที่ที่ 2 คือบริเวณพื้นที่ด้านบนตรงนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถควบคุมผ่านด้วยตัวเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสั่งงานผ่านมือถืออีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาภายในห้อง Master Bedroom นะคะ โซนแรกเลยนะคะ ที่จะเจอเลยค่ะ คือโซน Walk-in Closet ตรงนี้เลยค่ะ ที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปเลยนะคะ คือตู้ Built-in นะคะ ขนาดใหญ่ 2 ตู้แบบนี้ค่ะ ที่มาพร้อมกับตู้โชว์ในส่วนของเครื่องประดับต่างๆนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งบริเวณพื้นที่ด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ที่มาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบริเวณพื้นที่โซนห้องนอนกันค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ และไฮไลท์เลยนะคะกับห้อง Master Bedroom นะคะที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปเลยนะคะ นั่นคือ Home Theater นะคะที่มาพร้อมกับโซฟาที่ปรับเอนนอนได้นะคะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเหมือนกับดูหนังในโรงหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในห้องนะคะยังมาพร้อมกับเตียงขนาด King Size แบบนี้เลยค่ะ และอยากจะบอกนะคะของแถมนะคะยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีในส่วนของม่านนะคะ ม่านตรงนี้นะคะ เป็นม่านกัน UV นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ ปิดม่านนะคะทำให้ภายในห้องนะคะมืดนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เปิดออกมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะพบกับระเบียงตรงนี้เลยค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ สามารถทำเป็นโซนปาร์ตี้นะคะ สังสรรค์กับคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ยังได้ค่ะ เห็นไหมคะ กว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะ และอยากจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ลมดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลมทิศทางลมนะคะ มันก็จะมาจากทางนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของวิวสวนนะคะ แล้วก็มองออกไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวสวนของหน้าโครงการนะคะ แล้วก็ถ้าหากมองไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของภูเขานั่นเองค่ะ เป็นไงคะ วิวดีมากๆเลยใช่ไหมคะ และอยากจะบอกว่าระเบียงตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมกับอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของแขกนั่นเองค่ะ ก๊อกเอาไว้ให้นะคะ เอาไว้ล้างในส่วนของพื้นที่ระเบียงนั่นเองค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ ของแถมที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปเลยนะคะ นั่นคือเตียงเลยค่ะ เตียงตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแยกเป็นเตียง 3 ฟุต 2 เตียงได้นะคะ ที่สามารถที่จะเอาตู้ตรงกลางนะคะ มาวางกั้นเอาไว้ก็ยังได้ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซต built-in นะคะ ภายในห้องแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่มาพร้อมกับแอร์ไดกินอีกด้วยค่ะ ออกมาจากห้องนอนนะคะ พื้นที่จะอยู่ใกล้กันเลยนะคะ นั่นคือห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะมีขนาดกว้างขวางค่ะเทียบเท่ากับห้องนอนอีกหนึ่งห้องเลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ในการระบายอากาศทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นบานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะทำให้ภายในห้องน้ำนะคะ มีแสงสว่างเข้ามาถึงในพื้นที่นะคะ แล้วก็ทำให้ภายในห้องน้ำนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นอีกด้วยค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ยังมีแถมในส่วนของ rain shower อีกด้วยค่ะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ กับบ้านมือสองที่เราพาท่านผู้ชมมาชมในวันนี้นะคะ ถ้าถามว่าบ้านในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ก็บอกเลยว่าบ้านในวันนี้นะคะเหมาะสำหรับครอบครัววัยเกษียณนะคะ หรือครอบครัวชาวต่างชาตินะคะ ที่พร้อมอยู่เลยนั่นเองค่ะ โดยบ้านในวันนี้นะคะ ราคา 6.9 ล้านบาทนะคะ ถามว่าคุ้มค่าไหมนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ทั้งที่ดิน ได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ และอยากจะบอกว่าทางเจ้าของเดิมนะคะ มาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เพียงปีกว่าๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็อายุของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เพียง 4-5 เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทางเจ้าของบ้านนะคะ ยังเก็บใบ defect ในส่วนของงานสถาปัตย์นะคะ เรียกได้ว่าเหมือนได้บ้านใหม่เลยค่ะ แล้วก็ค่าส่วนกลางนะคะ ทางเจ้าของบ้านนะคะ ก็จ่ายล่วงหน้าไปถึง 4 ปีนะคะ ซึ่งยังเหลืออีก 3 ปีนะคะ ให้ต่อผู้ซื้อของคนต่อไปนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจบ้านในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ contact นี้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครนะคะมีโครงการดีๆที่ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Living Property ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ